เกิดอะไรขึ้น หนิง ปณิตา โพสต์ข้อความปริศนาหลายคนแห่ส่งกำลังใจ หลายคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับหนิง ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา 13 เมษายน 2566 หนิง ปณิตาได้ออกมาโพสต์ข้อความสีดำ ระบุว่า move on do better หรือ move on ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมทั้งแนบอีโมจิคอนหัวใจสีขาว หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีคอมเมนต์มากมายเข้ามาให้กำลังใจหนิง ปณิตา รวมถึงเพื่อนสนิทเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างธัญญาธัญเรศ ที่ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจ และในเวลาต่อมาหนิง ปณิตาได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวน้องนิรินทร์พร้อมข้อความว่าแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วเนอะ น้องนิจุ๊บจุ๊บจุ๊บแอดนิรินปะนิรินสุดที่รักยายนิรินนิรินธรรมวัฒนะ ลิตเติ้ลนิริน